สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้ฝนตกอีกแล้วทุกท่าน ดูเถอะ โอ้ พายุนางหงิเข้า เนี่ย เชียงรายอ่ะโดนอีกแล้ว <laughs> ฝนตกอีกแล้ว แล้วดูบอนกระดาษด่างผม โอ้โห ดูลูกเต็มเลยทุกท่าน ไม่มีโอกาสได้แยกได้ปลูกเนาะ เราต้องตัดหน่อขายหรืออะไรยังไงเนี่ย <laughs> ดูบอนกระดาษด่าง โอ้โห เง่าเต็มเลยทุกท่านดู ลูกออกเต็มเลยเนี่ย แล้วดูนี่ โอ้โห <laughs> เป็นหมู่บ้านเลยนะ โอ้โห สุดยอด เมื่อก่อนนี่ เป็นแสนละ โอ้ เมื่อก่อนถ้าผมมีบอนกระดาษแบบนี้นะ บอนกระดาษด่างแบบนี้นะ โอ้ ผมน่าจะรวยแล้วล่ะ <laughs> เนาะ เดี๋ยวนี้เขาไม่นิยมกันแล้วเนาะ หรือว่ายังไงอ่ะ ผมก็ไม่ได้ดูตามตลาดเขา น่าจะ น่า น่าจะขายได้อยู่นะ ตัดเป็นแบบตัดสดอ่ะ ตัดสดแล้วก็ห่อตุ้มส่งอ่ะ น่าจะได้อยู่มั้ง <laughs> มาวันนี้ไม่มีบอนสีมาขายนะทุกท่าน แต่พามาอัปเดต พามาดูดีกว่า เอฟ ซี บอกว่าถ้าไม่มีบอนสีขายคุณเบิร์ดก็ถ่ายคลิปอัปเดตให้ดูก็ได้ เพราะว่า อ่า เอฟ ซี เขารอดูอยู่นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูตู้นี้ผมเพิ่งลงเอาลงกระถางไปนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับทุกท่านบอนสีที่ผมสต็อกไว้ เดี๋ยวเปิด เดี๋ยวเปิดตู้นี้แบบให้มันกว้างๆก่อน นี่ นี่ที่เราสต็อกไว้นะครับ ดูสิ ฟอร์มมันยังไม่ได้เนาะ เอ๊ะ อันนี้อะไรเนี่ย เห็นแปลกๆ โอ้ อันนี้มีสีแดงด้วยจะบับเบิลบีก็ไม่ใช่นะเนี่ย <laughs> เอาซะละ ลืมซะละ ลืม ปลูกไปปลูกมาลืม โอ้ย มีสีแดงเข้าไม่น่าจะใช่บับเบิลบีนะเนี่ย ไม่ซับประสานก็ออปติมัส <laughs> ดู เออ นั่นนั่นนั่นเห็นไหม ออปติมัสเนาะ นี่ครับ ก็กำลัง อ่า ฟูมฟักไว้อยู่ นี่หนึ่งเดียวในจักรวาลอันนี้ พี่เขาโอนตังมาแล้ว พี่เขาจะให้พร้อมส่งหรือเปล่า ถ้าเห็นคลิปนี้ก็จะให้ส่งก็บอกได้นะครับ หนึ่งเดียวจักรวาลของพี่มีสามใบแล้วนะครับ นี่ โอนตังมาแล้ว ผมเอาตังพี่ไปใช้หมดแล้วนะ <laughs> หรือว่าพี่เขาลืมนี่ หลอดใหม่ก็ออกมาแล้วหนึ่งเดียวในจักรวาลนะครับ เนี่ย เออ พี่ถ้าจะให้ส่งก็ทักบอกมานะ โอ้ รากทะลุกระถางแล้วพี่ <laughs> เอาไปขึ้นกระถางหกนี่กัดสีแล้วนะครับ เนี่ย หนึ่งเดียวในจักรวาล โอนตังมาแล้ว แต่พี่เขา เอ่อ ยังไม่ได้บอกให้ส่งนะครับ ผมก็รออยู่ หาไลน์ไม่เจอยังไม่ได้ทักบอกนะครับ เนี่ย เนี่ย มันก็มีอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับ โอ้ กุ๊ดลักต้นนี้ เปิดใบมาสวยเลย โอ้โหกูดลักต้นนี้เปิดใบมาสวยมาก นี่เห็นไหมเริ่มมันมีน้อยอะเนาะมันเล็กๆน้อยๆอยู่นะครับนี่ต้นนี้ก็น่าจะเป็นโอ้เพชรแสนมณีเพชรแสนมณีเปิดหน้ามาสวยเลย ก็มีอุทยานหลวงนี่ไงแล้วก็กิตติมาศนะครับเนาะโอ้แล้วดูนี่น่ารักเลยไอ้สีกาญจนาเจนสองโอราศีสิงห์โอ้มีมีโอ้บับเบิ้ลบีนะครับนี่อันนี้อันนี้ก็น่าจะอะไรเนี่ยโอ้เพชรแสนมณีอีกแล้วทุกท่านสวยเลยเออมีพี่เขาถามมาว่าไอ้เบิร์ดหนึ่งเดียวในจักรวาลมีไหมมีครับนี่ไงหนึ่งเดียวในจักรวาลแต่มันยังไม่สวยอะดูเกิ้งเด้งเลย <laughs> มีอยู่นี่ต้นหนึ่งแล้วก็มีอยู่นี่ต้นหนึ่งนะครับหนึ่งเดียวในจักรวาลแล้วก็หนึ่งนี่มีนี่อีกต้นหนึ่งหนึ่งเดียวรู้สึกว่าจำได้ว่าจะมีเหลืออยู่สี่ต้นนะครับหนึ่งเดียวในจักรวาลเนี่ยมันมีใบเดียวใบเดียวทุกท่านตุดจีนตุดจีนก็มีนี่ไงตุดจีนอันนี้เป็นเงาจันทร์เงาจันทร์นะครับนี่เปิดใบมาสวยเลยแต่เงาจันทร์อันนี้ไม่สวย <laughs> สองต้นนี้ไม่สวยเดี๋ยวรอดูใบที่สองก่อนนี่ครับใบแรกมันมีใบเดียวใบเดียวอยู่ไงเนี่ยประมาณนี้แหละอันนี้คือที่สต็อกไว้นะดูดูดูโดยรวมนี่สต็อกไว้เยอะเหมือนกันทุกท่านเนี่ยครับเนาะยังยังไม่ได้แบ่งอันนี้ก็จันทริกานะเนี่ยโอ้โหเปิดมาสวยเลยจันทริกาโตมาสวยมากจันทริกาเนี่ยชอบชอบเลยจันทราเทพบุตรก็นี่ไงนี่มันยังไม่สวยมันยังไม่สวยแล้วดูเกสรภูมิลินต้นนี้ดู <laughs> เขียวแล้วอันนี้เปิดมาเหลืองโอ้เนี่ยเห็นไหมกว่าจะได้ต้นสวยๆยากนะทุกท่านเราต้องรอให้น้องเปิดใบเปิดอะไรมารอฟอร์มนะครับเนาะรอฟอร์มฟอร์มสวยๆเราถึงจะเปิดแบ่งให้นี่ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูตู้อื่นบ้างเนาะนี่นี่ก็เป็นอีกตู้หนึ่งทุกท่านโอ้อันนี้บอนสีอะไรเนี่ยลูกไม้เหรอโอ้อันนี้ลูกไม้เนาะแต่ต้นโต <laughs> ลืมขายนี่นี่อันนี้ก็เป็นอีกตู้หนึ่งก็นี่ครับก็ยังเล็กๆน้อยๆอยู่มาอัปเดตชฎาพรให้ดูหน่อยโอ้มีคนจองมาเยอะเลยชฎาพรแล้วดูนี่อันนี้ก็น่าจะส่งได้แล้วล่ะใครที่จองชฎาพรไว้ทักผมมาได้นะครับมีพี่ท่านหนึ่งจองไว้สองต้นชฎาพรตอนนี้เหลืออยู่ชฎาพรเหลืออยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดต้นหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดใช่เจ็ดต้นนะครับทุกท่านนี่แล้วดูต้นนี้คือเปิดมาสวยเลยชฎาพรแฮ่แล้วเหลือนอกนั้นก็ ก็พอไปวัดไปวาได้ <laughs> นี่ต้นนี้ก็สวยนี่ นี่ครับอันนี้เป็นชฎาพรนะครับทุกท่านนี่นี่ ส่วนอันนี้คือน่าจะตรุษ จีนหรืออะไรเนี่ยจำไม่ได้เนาะ สองต้นนี้ แล้วก็โอ้ตรุษจีนตรุษจีนต้นนี้ตรุษจีนต้นนี้ สวยแล้วสวยแล้ว นี่ครับก็เล็กๆน้อยๆอยู่นั่นไงดูสิ ยังน้อยยังเล็กนะครับเนาะมัน บอนสีมันโตไม่ทันทุกท่านมันโตไม่ทันจริงฟอร์มมันยังไม่สวยฟอร์มมันยังไม่ได้นะ เราเราก็เลยไม่ได้ขายนะครับเราก็เลยไม่ได้ขาย เนี่ยเห็นไหมมันฟอร์มมันเล็กๆน้อยๆบางท่านก็เอาต้นเล็กๆไปก็บอกว่ากลัวไม่รอด <laughs> เอาต้นๆใหญ่ๆไปแบบนั้นก็ รู้สึกว่า มันจะแพ็คยาก <laughs> จริงๆผมก็ซื้อมามันก็ต้นเล็กๆแบบนี้นะ เนี่ยไซส์แบบเนี้ยสามใบสี่ใบแบบเนี้ย เนี่ยโอ้ต้นนี้สวยชฎาพรต้นนี้สวย ที่พี่ที่จองไว้ก็ส่งได้ไอพี่ที่จองไว้สองต้นอ่ะจำไม่ได้ว่าใครนะครับสองต้น เดี๋ยว ทักผมมาได้นะครับเนาะส่วนต้นอื่นเดี๋ยวรออีกนิดรออีกนิดนี่มันไม่สวยเห็นไหมทุกท่านมันยังไม่สวยมันเล็กนะครับ เดี๋ยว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 เปิดฝั่งนี้ก่อน โอ้นี่ไงเห็นไหม นี่โอ้แล้วดูชายชน ชายชนต้นนี้ โอ้ยว่าจะเอาขายยังไม่ได้ขายเลย นี่ ตอนนี้เป็นกระแสนะครับเป็นดราม่าชายชน <laughs> มีคนโพสต์ขายนะครับเขาช่วยกันโพสต์ขายแล้วก็มีคนไม่ส่งไม้นะครับเนี่ย โอ้ชายชนต้นนี้สวยมากดู โอ้โหต้นโต ว่าจะขายนะ ชายชนต้นนี้เนาะเดี๋ยวเอาไว้ก่อน เดี๋ยวรอว่างๆก่อนวันนี้วันนี้รีบด้วยวันนี้เลยมาถ่ายคลิปอันนี้ให้ดูนะครับ นี่ป้ายสวยชายชน ก็ทุกท่านเวลาสั่งบอนสีจาก Facebook ก็เช็คดูให้ดีนะครับเนาะเช็ค ว่าเขาส่งจริงไหมนะครับเช็คเคดงเครดิตด้วยนะครับแต่สำหรับของเบิดชัยนี่ส่งจริง <laughs> ของเบิดชัยนี่ส่งจริงนะ แต่เจ้าอื่นผมไม่แน่ใจอ่ะเพราะว่าเห็นโดนโกงกันเยอะนะครับเห็นโดนโกงกันเยอะมากซื้อ สั่งซื้อไม้แล้วก็เขาไม่ส่งอ่ะโจรนะครับเนาะในออนไลน์น่ะโจรเยอะอย่าไปไว้ใจเขาทุกท่าน ไว้ใจผมนี่ <laughs> นี่นี่นี่แล้วก็โอ้อันนี้ มณีล้อมเพชรแยกหน่อ ว้าวอันนี้สวยเลยนะเนี่ยมณีล้อมเพชรต้นนี้ สวยเลยแยกหน่อเนาะ โอ้ตรุษจีนอยู่นี่ไงตรุษจีนมาซุกอยู่นี่เดี๋ยวเอาแยกมานี่ นี่อันนี้ตรุษจีนนะมาซุกอยู่นี่ เอามาไว้นี่เอามาไว้ตรงนี้นะครับที่โล่งๆ แล้วก็มีอีกตู้หนึ่งด้านนี้ ด้านนี้เดี๋ยว ลองแงะดูก่อนเนาะวันนี้ก็ ไม่ค่อยมีคลิปอะไรมากนะครับโอ้อันนี้ก็ อันนี้พี่เขาก็จองไว้แล้วนะเนี่ยออปติมัสโอนเงินมาแล้ว ก็พี่เขาก็ยังไม่ให้ส่งยังไม่ได้ทักมา <laughs> ผมเอาตังค์พี่ไปใช้หมดแล้วนะ ลองทักผมมา <laughs> เดี๋ยวลืม ลืม ลืมขึ้นมาหยิบขายให้คนอื่น โอ้โห เป็นเรื่องเลยนะเนี่ย โอนตังมาแล้วด้วยเนี่ย <laughs> ฝากไว้ไง โอนตังมาเดี๋ยว ฝากไว้ก่อนรอ เจอต้นถูกใจอีกสักสองสามต้นจะให้ส่งอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ย เดี๋ยวลืมมาเอาไปหยิบไปขายให้คนอื่นมานี่ แย่เลยนะ โอ้แล้วดู เอ้ย บับเบิลบี โอ้ บับเบิลบีต้นนี้ สวยงามเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองมาคัด มาคัดขายดูเผื่อจะได้อีกสักสิบสองต้น <laughs> แล้วดูเนี่ยอะไรเนี่ยเหลืองๆพวกนี้เนี่ย โอ้ อันนี้ไม่น่าจะรอดนะนะเหลืองๆพวกนี้เลี้ยงยากเนาะ เนี่ยครับ เป็นบอนที่ผมสต็อกไว้ไง บางอันก็มีใบเดียวใบเดียว บางอันมันก็ไม่สวยไง อย่างเนี้ย อย่างเนี้ย อย่างทองสยามเนี่ยไม่สวยไง ก็เลยไม่ ก็เลยไม่กล้าเอาขายไง แต่ต้นเขาโตแล้วนะ เนี่ย มันยังไม่ด่าง เนี่ย ทองสยามเนี่ย บางทีผมก็เอาทิ้งนะ แบบเนี้ย ไม่สวย แบบนี้ไม่สวย บางทีก็ทิ้งนะครับ โอเค วันนี้คลิปก็ประมาณนี้นะครับ อัปเดตให้ดูว่ามีบอนสีอะไรบ้าง เหลืออะไรบ้าง อะไรประมาณนี้ทำนองนี้นะครับ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ อันนี้ต้นอะไร โอ้ อันนี้ออปติมัส อันนี้ออปติมัส นี่เดี๋ยวรอสวยๆก่อนนะ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่โทรทักโทรมาถามผมนะครับ ว่ามีบอนสีอะไรแบ่งปันเหลืออะไรอะไรยังไง ผมก็อัปเดตให้ดูประมาณนี้เนาะ มันยังไม่สวย ถ้ามันสวยนี่ ผมเปิดแบ่งให้แน่นอน โอเค วันนี้ลากันไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีครับ สวัสดีครับ